ยกที่สาม เด็ดดวงเล็ก วันของโอม MBK หรือว่าทีเด็ดเก้าเก้านะครับกางเกงดำ วันนี้ก็จะมาล้างตากับนักรบแฟร์แท็ก ดวงเล็กก็เคยแพ้มาแล้วครับ นี่ยกที่สาม ดูตามเชิงนะยกหนึ่งสองนี่ผมว่านักรบดูดีกว่าครับชัดเจนกว่า แต่เด็ดดวงเล็กตั้งรับคอยโต้ นักรบก็เดินเข้าหา อืม เด็ดดวงเล็กก็เดินเข้าไป เออครับแม่ จับขาแล้วต่อยนี่เด็ด ยกสามครับอ้อยครับซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าครับ ลุกไหวไหมครับเด็ดดวงเล็ก ครั้งที่แล้วนี่ก็ยกสามนะครับ นักรบจะย้ำแค้น โอ้ลงมาลุกขึ้นมาได้ครับอ้าว โอ้ยโดนไปอีกครับโอ้ย สายเลยครับจะอยู่ได้ไหม วันนี้เด็ดดวงเล็กนี่จะขึ้นมาล้างตาครับแต่คงจะ เจ็บหนักกว่าเดิมหรือเปล่าไม่ทราบ นี่ก็โดนไปแล้วหนึ่งนับ ยกสุดท้ายยกที่สาม โอ้โหครับ มาพยายามจะตามโต้ครับนี่โต้ ยังยืนหยัดอยู่ได้ครับ มีสวน อ๋ออ้าวครับแม่มีสวนครับ อ่าช่วงปลายยกที่สามแล้วครับ อ่า นักรบพยายามจะเอาโบนัสครับ เอาโบนัสก็ต้อง อาจจะเสี่ยงสวนหน่อยแต่ต้องอยากได้โบนัสก็ต้องใส่ แม่ปลายยกแล้วครับ ก็ นักรบก็น่าจะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ หมดยกที่สาม คงไม่มีปัญหาครับนักรบ ก็ชนะ คะแนนย้ำแค้นไปครับ กับตัวเองก็แตกเหมือนกันครับ